เจ้าเมืองจำปานครประกาศตามหาคัทธนกุมาร ชายใดก็ตามที่สามารถนำผ้าผืนใหญ่มาต่อให้ตรงกับเศษผ้าที่นางสีดาเก็บไว้ เจ้าเมืองจำปานครจะยกธิดาพร้อมกับบ้านเมืองให้ ทั้งชายไม้ร้อยกอและชายเกวียนร้อยเล่มพอทราบข่าวได้จัดทัพเดินทางมาเมืองจำปานครด้วย เมื่อคัทธนกุมารแสดงตนออกมา คัทธนกุมารจึงได้แต่งงานกับนางสีดา ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกัน มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อคัสจัน วันหนึ่ง เจ้าเมืองตักกศิลาให้ทหารมาทูลเชิญคัทธนกุมารไปสั่งสอนธรรมะให้แก่เจ้าเมืองและชาวเมืองตักกศิลา คัทธนกุมารขี่งาช้างเหาะไปยังเมืองตักกศิลา แท้จริงแล้วเจ้าเมืองตักกศิลาต้องการของวิเศษของคัทธนกุมารมาเป็นของตน เจ้าเมืองตักกศิลาออกอุบายเพื่อเป็นการทดสอบของวิเศษ จึงให้คัทธนกุมารเอาไม้เท้าชี้ไปที่ตัวคัทธนกุมารเอง คัทธนกุมารหลงกล เมื่อเอาไม้เท้าชี้ไปที่ตัวเอง ร่างของคัทธนกุมารกลายเป็นแท่งทองคำ